บุ๋ม ปนัดดาขึ้นแท่นคุณแม่ลูกสองตอบแล้ว เรียกได้ว่าขึ้นแท่นคุณแม่ลูกสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับบุ๋ม ปนัดดาลูกสาวคนโตอย่างน้องอันดาที่ในตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวแล้ว และลูกชายคนเล็กอย่างน้องอเล็กตอนนี้ได้ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของพี่ๆแฟนคลับทั้งประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาได้โพสต์ภาพของตัวเองขณะสัมภาษณ์สื่อพร้อมเขียนข้อความเอาไว้อีกว่ามีหลายคนบอกว่าลูกออกมาน่ารักมากมีอีกคนเถอะคือแม้ดิฉันจะทำทุกอย่างให้ดูง่ายแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นปล.เรื่องที่เขียนไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องที่แถลงข่าวค่ะหลังจากนั้นต่างมีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย